เธอจากไป จากไปกับเสียงปืนลั่นปัง ในคืนที่แสงเดือนสาดความสูงเราต่างก็ชักชวนออก หากินดูเธอช่างร่าเริงวิ่งนำทางประสาสัตว์ป่าตัวงามเสียงเพื่อนต่างแต่แบงตะโกนร้องตัววิ่งเข้าหาที่บังตาแต่เธอดูเชื่องช้าตาหวาดกลัวโจรกันสุดตัวพร้อมเสียงปืน
เมื่อความอยุติธรรมกัดกินผู้คน คนดีกลับถูกทำร้ายด้วยน้ำมือของกลุ่มคนที่หวังผลประโยชน์ หนึ่งในตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนคือท่านชัยวัฒน์รักผืนป่า ดูแลผืนป่า มีป่าเป็นบ้านกลับถูกทำร้าย เพียงเพื่อเพียงแค่เหตุผลง่ายๆ
น้ำตาฉัน หลั่งไหลซึมซับรับความโศกโหดร้าย คนอีกแล้วพรากเอาร่างกายและวิญญาณ
การขัดผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม นี่แหละครับชีวิต นี่แหละครับความอยุติธรรมเล่นงานผู้คนโดยเฉพาะกับคนดี ติดตามฟังเรื่องราวของท่านชัยวัฒน์แล้วทุกคนจะเข้าใจ สิ่งที่ท่านต้องประสบต้องเจอ มันสมเหตุสมผลและยุติธรรมกับท่านหรือไม่ เมื่อความเมื่อความอยุติธรรมกัดกินกัดกินกัดเมื่อความเมื่อความอยุติธรรมกัดกินกัดกินกัด
พอสักทีเธอ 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 พอสักทีเธอ
คือเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในชั้นอัยการสูงสุด
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ต่อสู้กันมาตลอด ตั้งแต่แรกตอนผมจำได้สิบเจ็ดเมษายนปีห้าเจ็ด สิบเจ็ดเมษายนห้าเจ็ดเนี่ยเราควบคุมตัววันนี้ที่เราพาไปเห็นด่าน
ครับ
จะจินตนาการถูกว่าด่านแบบนั้นแล้วเจอไม่มีเจ้าที่ติดอาวุธไม่มีอะไร
ครับ
เราก็รับเขามาฝนตกๆก็รับมามา สอบสวนคุยในรถ มันมีห้าขวดห้าหรือหกขวดเนี่ยผมก็จำไม่ได้คือมันนานแล้วนะ เราก็คิดว่าในกระเป๋ามีอีก พอ มันบอกเขาบอกเขามีเขาบอกเขาเป็นเสื้อผ้า
ครับ
โอ้โหผมก็จอดรถเลยฝนตกตกก็ไปดูเอา หายไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็ไล่ลง ก็แค่นั้นเองคือเรื่องเป็นแค่นั้นแหละแล้วเขายังมาติดสินบนผมด้วยซ้ำก็บอกว่า นั้นหัวหน้าเอาน้ำผึ้งมาไหมโอ้โหผมง้างปืนจะตบด้วยซ้ำคือเราอะ ไม่มีพิธีรีตองผมว่าเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้แล้วอันไหนที่มันใช่หรือไม่ใช่
ครับ
แล้วผมจะไปจับน้ำผึ้งที่มันอยู่ในขวดผมจะจับเขายังไง ผมพิสูจน์ยังไงว่าเป็นน้ำผึ้งแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาซื้อมาจากนายกนายขอที่อยู่ในแปลงที่ได้สิทธิ์ถือครองจาก
ก็ถูกกฎหมาย
อาจจะถูกกฎหมายแล้วผมก็เจ๊งอะสิแล้วถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องถามว่าผมต้องควบคุมต้องไปดูอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไร
ครับ
ก็อยู่ในขั้นชั้นเป็นเราสอบสวนแล้วก็ก็ส่งไปทีนี้เรื่องราวแบบนี้ มันไม่ควรจะเกิดขึ้น มันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่า เอ่อคือจริงๆอ่ะต้องพูดเลยเนาะ มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีภาพซ้อนมันมีคนสร้างละครเรื่องนี้มา
ครับ
เยอะแยะมากมายแต่เราอ่ะอยากจะพูดและอยากจะ อะไรประเด็นนี้อะไรไหมชัดเจนไหม คือผมอยากจะพูดนะแต่ผมเรียนตรงๆว่าตอนนี้กระบวนการนี้มันอยู่ในชั้นอัยการ
ครับ ครับ
อ่าเขาก็ฟ้องไป แล้วก็ก็ดูตามข่าวที่เราเห็นนั่นแหละนายชัยวัฒน์ตัดแขนตัดขาเอาเหล็กเสียบเผาในถังน้ำมัน
ครับ
โอ้โห แม่งนายชัยวัฒน์แม่งเจ๋งขนาดนั้นแล้วตัดศพด้วยนะ
ครับ
คนทำอ่ะ ผม ไม่รู้ เอฟ ซี จะ ด่าหรือเปล่านะมันทุเรศอ่ะ แล้วไม่ต้องมาถามผมแล้วว่าบิลลี่อยู่ไหน ผมบอกคนที่ฆ่าบิลลี่แล้วเอาถังเสียบน้ำเสียบแล้วเผาแล้วทิ้งไปตรงนั้นอ่ะถ้าเป็นผมมันนรกก็กินผม
ครับ
ผมพูดแค่นี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ผมจะพูดต่อเลยว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เขาสู้มาก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ขอร้อง เรื่องถ้าคุณไม่รู้คุณพิจารณาว่าเขาทำขนาดนี้
ครับ
ผมเนี่ยถามว่า อกว่ามองจากผมเนี่ยโหต้องมีปืนสองกระบอกต้องเป็นอย่างนี้ผมต้องยิ่งใหญ่ต้องน่ากลัว ผมอะ คนดีไม่ต้องกลัวผม
ครับ
คนดีไม่ต้องกลัวผมเข้ามาเจอผมเนี่ยผมมีแต่สนุกผมจะมีแต่นันทนาการผมมีแต่ความรู้ที่จะให้คนอื่น
ครับ
และผมมีแต่เอื้อเฟื้อสิ่งที่ผมมีและผมให้เพราะฉะนั้น คนที่ทำลายป่าคนที่เป็นศัตรูต่อป่าเนี่ยเป็นศัตรูกับผม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนที่จะอยู่หรือไม่อยู่หรือคนที่จะ เรามาคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่เรื่อง แล้วก็โยงไปประเด็นถึงถึงเรื่องปู่ขออี้
ครับ
ที่นำพวกไปแจ้งความดำเนินคดี อย่างเงี้ย ผมคิดดูแล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยลาก นายชัยวัฒน์เอาลากปู่คออี้ลงเรือนแต่งเรื่องกันถึงขนาดนี้ คุณลองผูกเรื่องมาให้ได้แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงคือใครใครเป็นคนขบวดเรื่องและใคร อ้างเลยนะในบันทึกแจ้งความดำเนินคดีนายชัยวัฒน์กับลูกน้องยืนอยู่ที่บ้านปู่คออี้ขณะที่ไฟกำลังลุก ผมใช้คำผ่าน เอฟ ซี แล้วโอ้โหชั่วช้าเลวทราม แหมจะใช้คำมันหยาบคายไม่ได้แต่พูดตรงๆว่า พวกคุณน่ะนรก
ครับ
นรก คือคุณทำกับผมเนี่ยผมไม่ว่าหรอก แต่คุณทำด้วยจรรยาบรรณด้วยสำนึกที่คุณมีองค์กรคุณมีความรู้คุณมาสร้างแล้วคุณสร้างละครผมไม่ได้โกรธกลุ่มชาติพันธุ์นะ
ครับ
เพราะกลุ่มชาติพันธุ์กับผมเนี่ยถูก เกมกับคนเขียนบทและให้ทะเลาะกัน เรื่องมันมีแค่นี้เพราะฉะนั้นที่เราเล่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือการ
ครับ
ทำย้ายบัตรเอาคนมาสวมบัตรสวมตั๋วได้ตั๋วมีเงินได้เงิน จากเงินไปคือยิงช้างเอางาเอาลูกช้างไปสวมตั๋ว
ครับ
ซื้อปลูกบุกรุกป่าปลูกกัญชาเอาเงินมาทำตั๋วบัตรประชาชนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้บัตรผมไม่โทษเขาหรอกแต่คุณไปยิงสัตว์ป่าผมคุณไปล่าช้างกับผมแบบนี้ทำไม่ได้แล้วคุณก็หน่วยงานของรัฐที่มีเจ้าที่ของรัฐที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตเอาคนพวกนี้มาสวมบัตรเข้าบ้านคุณเนี่ย คุณทำไม่ได้ คือคือในป่าแก่งกระจานเนี่ย สักครู่ที่เราไปในในแปลงห้วยแม่ประดนเนี่ย
ครับ
นั้นคดีนั้นนะผมจับพันตำรวจโท
ครับ
หนึ่งคดีเป็นตำรวจ
ครับ
แล้ว คดีที่สองในพื้นที่ป่าแก่งกระจานเนี่ย ผมแจ้งความดำเนินคดี ฝ่ายปกครองนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำบัตร
ครับ
นะ ทหารก็โดนคดีผม ผมมาทำยกไม้ขึ้นไม้เนี่ยผมก็ผมก็ไม่ยอม ผมก็ สู้คดีผมก็มีการดำเนินคดี นักการเมืองคนไม้เนี่ยต่อหน้าเลยผม ให้เอาไม้ลงแล้วผมจะแจ้งความดำเนินคดีผมสร้างศัตรูไว้เต็มไปหมดไม่ว่าใครต่อใครที่อยู่ในในพื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเอกชนสร้างรีสอร์ทรีสอร์ทถามว่า ชัยวัฒน์ทำเพื่อตัวเองไหม ผมไม่มี
ครับ
ผมไม่เคยทำแล้วของที่ผมตรวจยึดมาของพวกนี้ที่ผมตรวจยึดมาพวกนี้มาเป็นของผม
ครับ
ผมไม่เคยทำแล้วผมไม่ได้เป็นของผมมันเป็นของแผ่นดิน แต่สุดท้ายศัตรูพวกนี้พอถึงเวลาเราพลาดเราล้มเนี่ย มันก็มาแบบที่เราเห็น
อืม
มันก็ชัดเจนแหละถึงเวลาเราล้มคนก็เหยียบแล้วก็ข้ามแล้วก็คิดว่ามันพลาดแล้วก็พลาดเลย
ครับ
ทีนี้ผมถึงโยงว่าทุกคดีที่มันมีการสร้างสตอรี่มันมีการเขียนบทให้การทะเลาะกันมันทำอะไรกันเนี่ยผมว่าคนกลุ่มนี้แย่มาก โดยเฉพาะเนี่ยอย่างอย่างกลุ่ม เอ็น จี โอ เนี่ยผมฟ้องหมิ่นหนึ่งหนึ่งสองไว้นะ
ครับ
ผมฟ้องหลายคดีไม่ใช่ผมไม่ฟ้องเพราะเขาเองเขาก็เป็นโจทย์ร่วมกับผมเพราะฉะนั้นการทำอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราต้องพูดกันตรงๆอ่ะ
ครับ
ผมจะไปทำเพื่ออะไรตอนนั้นทุกคนไม่รู้จักผมด้วยซ้ำ
ครับ
แล้วผมทำอยู่เนี่ยแล้วไม่ใช่ผมบ้าอำนาจหรือทำอำนาจผมไปกันเนี่ยมี เจ็ดหน่วยงานแปดหน่วยงานน่ะไปทำด้วยกันน่ะ
ครับ
แต่วันนี้หวยออกที่ผมคนเดียว นะก็ชี้ว่านายชัยวัฒน์ในพื้นที่อุทยานมีการเผาโดยที่ปปทมันชี้มูล ผมจะเล่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไงถึงผมต้องออกราชการ
ครับ
คือปปทเนี่ยรวบรวมเอาเอกสารจากศาลปกครองสูงสุด โดยที่ศาลโดยที่กลุ่ม ผู้ร้องทุกข์เนี่ย ผู้ผู้เป็นโจทก์เนี่ยก็มีปู่เก้าอี้กับพวกหกคน ฟ้องละเมิด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและกรมอุทยาน ฟ้องให้ใช้ชดใช้ค่าละเมิด แล้วก็อีกคดีหนึ่งเนาะแอะเนี่ยฟ้อง กระทรวงเหมือนกัน ทุกคนเนี่ยฟ้องคนละสองล้านกว่ารวมทั้งหมดสิบเอ็ดล้านกว่า ฟ้องไอ้เพิงที่จากในภาพที่มาบรรยายโอ้โห ความดราม่าว่าความวิถีชีวิตเขาอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนี้ไม่มีไม่จริงทุกเรื่องทุกเรื่องที่ผมอธิบายที่แรกว่า สร้างสตอรี่เจ็ดจุดของผมห้าถึง ห้าถึงเก้าพฤษภาคมปีห้าสี่
ครับ
แล้วก็เอาเอกสารของผมไปแจ้งความวันที่สิบเก้าตุลาปีห้าแปดเหตุเกิดปีห้าสี่ไปแจ้งปีห้าแปดแล้วก็สร้างเรื่องสร้างราวเอาพยานไปเขียนว่าผมเนี่ยไปยืนเผาบ้านเขา วันนี้ผมมีหลักฐานถามว่าทำไมล่ะ วันนั้นนะทำไมผมไม่แก้ตัวผมจะไปแก้ตัวได้ไงเขาฟ้องกระทรวงกับฟ้องกรม
ครับ
เขาไม่ได้ฟ้องผม เวลาเวลาเขาถามมาว่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีเหตุการณ์เผาเพิงพักตามรายงานนี้จริงไหมผมก็ยืนยันว่าจริง
ครับ
ตามเพิงพักตามรูปถ่ายนั้นเราเรายืนยันว่าเรามีการมีการเผาทำไมจริงก็เป็นเพิงพักที่มีแปลงกัญชาที่ปลูกแปลงกัญชาแล้วก็มีมีทั้งซากสัตว์ป่า มันก็ทำลายจริงตามที่รูปภาพ
ครับ
แต่ผู้ฟ้องเราทั้งหกเราไม่เคยไปแล้วไม่มีเหตุการณ์จริงด้วยซ้ำ เราก็ชี้แจงว่าไม่มีเหตุการณ์จริงและไม่มีใครไปแม้กระทั่งนายชัยวัฒน์เองก็ไม่ได้เคยไปพบปู่เขาอี้ไม่ได้นำปู่เขาอี้มาด้วยตนเองโดยมีผู้นำชุมชนไปเองมีผู้ใหญ่ลอยกะลิปะก้อเป็นคนไปรับมาทั้งๆที่เป็นเป็นสองคนเลยนะ
ครับ
ที่ไปรับมาแล้วไม่ใช่ผมด้วยซ้ำ แล้วผมก็ไม่ได้ไปร่วมด้วยแล้วผมก็ไม่เกี่ยวกับภารกิจผม ยังเป็นผมได้เลยอะ ลองคิดดู แล้วก็ปปทก็ไปรวบรวมสมุดก็สรุปข้อมูลทั้งหมดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และมีการวางแผนโดยนายชัยวัฒน์สั่งการโดยชัยวัฒน์และชี้มูล ให้นายชัยวัฒน์ออกจากราชการลองคิดดูอะ เราคิดดูอะถามว่า แล้วยังไง เฮ้ยคุณเอาแบบนี้เรามาชี้มูลผมใช้มาตราสี่สิบชี้ปั๊บแล้วตายเลยนะ
ครับ
ชี้เป็นชี้ตายนะความตายหงายเป็นเลยอะ
ครับ
เอามาตราสี่สิบชี้มาปั๊บอกพกระทรวงก็พิจารณา มีความดีความชอบอย่างงู้นอย่างนั้นเนี่ยเหลือแค่ปลดออก
ครับ
แล้วผมก็มานั่งคุยกับคุณเนี่ยสิบเจ็ดเดือนวันนั้นที่ชี้มูลมาวันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนที่ผมต้องมานั่งแล้วผมก็ ปัญหาความทุกข์ยากของผมมีไหมผมไม่หนี้สินเยอะแยะผมเป็นข้าราชการผมไม่รับเงินใครที่เราคุยอ่ะ
ครับ
เจ็ดล้านสามสิบล้านสามล้านห้าล้าน มาประเคนผมผมยังไม่รับ ผมยืนยันด้วยศักดิ์ศรีข้าราชการด้วยความเป็น ชัยวัฒน์นี่แหละ ไปถามแกก็ได้ เจ้าทุก ทุกคนที่โจทย์ที่ผมฟ้องจำเลยที่ผมฟ้องมีผมเคยเรียกรับเงินไหม ออกมาด้านหน้าเลยเลยว่าผมไปรับเงินตรงนี้ออกมาพูดได้เลย ถ้ามีนะผมให้เชือดคอผมเพราะผมไม่รับตังค์ใคร
ครับ
เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริง
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาฟ้องผมมากับเรื่องของเอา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 เอกสารการฟ้องละเมิดของปปท เอาปปทก็เอาของศาลมาฟ้องผมให้ออกผมถามว่าวันนี้ เราไปถามตำรวจ เราฟ้องที่ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเพราะศาลก็เขียนว่าบุคคลทั้งหกเนี่ยบุกรุกป่า บุคคลทั้งหกบุกรุกป่าเราก็แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคล
ครับ
พนักงานสอบสวนตอบว่าไงรู้ไหม ยังไม่ทราบและไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะมีบ้านอยู่จริงหรือไม่
อืม
ไปตรวจสอบแล้วไม่มีจริง
ครับ
อ่ะ ไอ้สามคนหมีต้นน้ำเพชรกันเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนเองในบ้านตัวเองเนี่ยเอ่อ ขึ้นไปเดือนตุลาเนี่ยยังเจออยู่ แล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ลงมาหลังจากนั้นหนึ่งเดือน ชาวบ้านลงมาบอกว่าถูกเผาไปแล้ว เอ้าเฮ้ยคุณแจ้งผมอะเดือนเมษานะ
ครับ
ปีห้าสี่นะ แต่คุณบอกว่าตุลาคุณขึ้นไปบ้านคุณยังไม่ถูกเผาเลยอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรล่ะเฮ้ยมันเล่นปลาหี่กันอยู่หรือไงหรือมึงโกหกกันไม่เนียนหรือว่าอะไร คือ มันมันมัน คือทุกคนเนี่ย เป็นคนละคนละภาษาเขาก็เชื่อแกนนำของเขา
ครับ
นะครับไอ้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้ววันนี้ฟ้องผมไป ปปทยื่นฟ้องไปพอไปถึงมันก็แยกสองทางคือวินัยวินัยก็ไปอกบกระทรวงกระทรวงก็ปลดออก
ครับ
อาญาก็ต้องไปที่ ศาลทุจริตภาคเจ็ด นะศาล ไอ้ไอ้ไอ้การไอ้การทุจริตภาคเจ็ดส่งไปปั๊บก็ ส่งคืนสำนวนน่ะ คุณเอาอะไรมาฟ้องเขาอ่ะ คุณมาฟ้องเขาเนี่ย
อืม ครับ
หลักฐานคุณชัยวัฒน์เนี่ยไม่ได้ไปด้วยซ้ำแล้ววันที่ห้าถึงเก้าเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นี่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 ตามหลักฐานเขาอยู่เขามีวันที่เขามีปรากฏเวลาด้วยซ้ำและเจ็ดจุดที่คุณเอามาอ้างเนี่ยมันคนละเจ็ดจุดกับคนที่คุณชัยวัฒน์เข้าไป
ครับ
แล้วคุณแค่เขียนในเจ็ดจุดให้มันตรงสัมพันธ์กัน ผมคิดดูวันนี้คดีบิลลี่เนี่ยก็อยู่
ครับ
อัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้องพอสั่งไม่ฟ้องก็ส่งไปที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดกำลังพิจารณาอยู่เราถึงพูดอะไรไม่ได้มากแล้วก็เคสนี้เหมือนกันที่สั่งปลดออกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อัยการเนี่ยส่งสำนวนคืนเลยนะไม่ได้สั่งไม่ฟ้องนะ
ครับ
คือมึงส่งกระดาษเปล่าให้ให้อัยการอ่ะ
ครับ
อัยการก็ให้ไปทำใหม่เพราะว่าหนึ่งคุณได้เข้าพื้นที่ไหม คุณได้ลงพื้นที่ไหมคุณได้จับพิกัดพื้นที่ไหมคุณได้เก็บวัตถุพยานพื้นที่ไหม
ครับ
คุณได้ให้ให้ไอ้พยานทั้งหมดอ่ะที่เป็นพยานในหกคนเนี่ยได้ไปนำชี้ไหมแล้วผู้ต้องหาได้นำชี้จุดเกิดเหตุไหมได้คุณได้พาคนนี้ไหมไม่มีเลย
ครับ
ก็เป็นแค่ความฝันจินตนาการอย่างนี้แล้วก็มาชี้มูลผมอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ววันนี้พอหาหลักฐานไม่ได้เอ้าคดีสั่งไม่ฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้องสั่งไม่ไม่ใช่สั่งไม่ฟ้องสั่งคืนสำนวน
ครับ
สั่งคืนสำนวนเลยนะ ก็คือถามจริงๆว่าเราน้อยใจไหมผมผมว่าผม คือที่เราคุยกันกับโอ๊คครั้งแรกเนี่ยคือผม
ครับ
ผมไม่ต้องออกมาแก้ตัว
ครับ
ผมไม่จำเป็นต้องออกมาแก้ตัว
ครับ
แล้วแก้ตัวเพื่ออะไรเคสอย่างเงี้ย อัยการสั่งไม่ฟ้องอัยการคือส่งคืนสำนวน ผมก็เอาเอกสารทั้งหมดนะไปไปไปยื่นต่ออกพกระทรวงเอ้ยอกไอ้กพคคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของข้าราชการพลเรือน
ครับ
ก็ไปยื่นขอกลับรับราชการกับ ก็ก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการนั้นอยู่
กระบวนการนั้นอยู่ครับ
นะครับก็ สิ่งที่มันชัดเจนที่สุดนะวันนี้ทุกเรื่องอ่ะที่คุณกล่าวหาผมเนี่ยแล้วไหนล่ะ สิ่งที่มันเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งอะไรรู้ไหมผมอยากจะเล่าและแย้งให้คนเห็นว่า ปู่เก้าอี้กับพวกรวมหกคน
ครับ
แล้วก็นอแอะอีกหนึ่ง รวมเป็นเจ็ดคนที่นายชัยวัฒน์ไปเผาบ้าน ตอนนี้นายนอแอะเนี่ยที่ถูกจับทหารจับมาคดีอาวุธปืนเก้ากระบอก
ครับ
กับปู่เก้าอี้เนี่ย ให้การต่อศาลเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกัน คุณลองคิดดูในเอกสารของศาลในเอกสารที่บันทึกเนี่ย เป็นคนอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ครับ
แต่ตอนตอนเขียนฟ้องเนี่ยตอนเขียนแยกคดีแยกความเสียหายผมเนี่ยคนหลังก็เกือบสองล้านสองล้านเนี่ย นอแอะมีหลังหนึ่ง ปู่เก้าอี้มีหลังหนึ่งแต่วันนี้
อืม
ปู่ คำให้การทั้งหมดเนี่ยว่า ปู่นอแอะเนี่ยอยู่กับปู่เก้าอี้บ้านหลังเดียวกัน
อืม
และพยานทุกคนลูกหลานทุกคนก็ยืนการกันเดียวว่าเป็นอย่างนี้เฮ้ย มึงทำก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นไหม
ครับ
คือการเขียนการทำเนี่ยคนจริงๆอ่ะคนพวกนี้ไม่รู้เรื่อง
ครับ
มีหน้าที่ก็ปั๊มลายนิ้วมือแต่กลุ่มคนที่เขียนเนี่ย ผมผมบอกเลยว่า มันไม่รู้จะพรรณนาความความเลวร้ายของเขาขนาดไหนนะ
ที่ ครับ
ผมเดินไปไหนกินข้าวยังลำบากเลย
ครับ
ผมพูดแบบผมรู้สึกน้อยใจกับกระบวนการยุติธรรม
ครับ
กับระบบราชการไทยที่เราเป็นเราพยายามที่จะทำให้มันตรงทำให้มันตรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกวันนี้ที่ผมโดนมาเนี่ยเชื่อไหม ผมพูดไม่อายนะ รถยนต์ถูกยึดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รถยนต์แฟนผมถูกยึด ผมไม่ได้รับเงินเดือนเพราะผมสู้คดีเนี่ยผมก็ไม่รับไม่ได้รับเงินเดือน ผมต้องดิ้นรนทุกวิธีทาง ผมไปรับจ้างที่โอ๊คเห็นน่ะ
ครับ
มันเป็นวิถีผมผมต้องรับจ้างผมต้องไปหางานทำ แล้วผมอยู่ดีๆมาผมไม่ได้ตั้งหลักแล้วผมไม่ได้ทุจริตถ้าผมมีเงินสักสามสิบล้านห้าสิบล้านเจ็ดล้านมีคนมากองให้ผมแล้วผมทุจริตอยู่ผมไม่ต้องไปนั่งแคร์ใครหรอกตัวเนี้ย
ครับ
ผมก็สบายๆแต่มันใช่ตัวผมไม่ได้ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องต้องบอกตรงๆว่า ความเป็นคนการเป็นข้าราชการเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขเห็นผมวันนี้ผมจะมีความสุขผมมีความสุขกับสิ่งที่ผมเป็น ผมไม่ต้องไปขอร้องใครผมไม่ต้องไปไป คือกินกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะคือไปรับเงินทุจริตคนอื่นมาแล้วก็ตัวเองก็ระแวงเหมือนวัวสันหลังสันหลังว่าว่าเอ๊ะเป็นเป็นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมไม่เคยไปรับตังค์ใครผมสบายใจ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะลำบาก อาจจะเหนื่อยผมผมผมคิดว่ามันคุ้มกับชีวิตผม คือทุกวันเนี่ยมันมันมันผลมันสะท้อนชัดเจนเวลาปปทชี้มูลเนี่ย จากคนที่เคยเข้มแข็งจากคนที่เคยต่อสู้ว่าจะจะชนะ ความอยุติธรรมให้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าผมมาโดนชี้อย่างเงี้ยน้องๆมันก็มันก็ไม่กล้าทำหรอก
ครับ
มันก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม ที่มันเกิดขึ้นมันถามว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่สู้ทำไมมึงไม่จับคดีนี้มันอย่างเงี้ยจะไปเจอแบบกลุ่มที่เราเราที่ผมเจออย่างเงี้ย
กลุ่มแข็งๆนะครับอืม
ลูกน้องมันก็ไม่เอาอยู่แล้วยิ่งเป็นพิทักษ์ป่า ยิ่งเป็นผู้ช่วยยิ่งเป็นหัวหน้าแล้วอย่างคือ ยังไม่มี ภูมิหลังในพื้นเพด้วยผมเป็นคนเพชรบุรีผมอาจจะรู้จักคนนู้นคนนี้เป็นที่เขาเข้าใจผมแล้วเขาก็ช่วยผมเนี่ย
ครับ
ยังมีแต่น้องๆที่มาจากที่อื่นด้วยผมว่ายาก แล้ววันนี้ทิศทางของป่าไม้ แล้วก็ความที่ ผมถามว่าผมว่าควรจะฟ้องทุกคนอื่นๆด้วยซ้ำว่าผมมาถูกรังแก
ครับ
ไม่ใช่ผมไม่รังแกคนอื่นนะ ผมเนี่ยถูกรังแกจริงๆเนี่ยว่าผมเนี่ยควรจะฟ้อง องค์กรอิสระด้วยซ้ำ ผมจะเอาเอาผมเนี่ยหมายถึงว่าผมเขียนคำฟ้องไปฟ้องต่อองค์กรเนี้ยให้ช่วยผมนะเพราะผมเนี่ยถูกรังแก
ครับ
จริงๆอ่ะไม่ใช่ผมไปรังแกหรือว่าคนอื่น ผมไปรังแกคนอื่นเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ตอนนี้ทุกวันนี้ผมว่าโดนรังแกด้วยด้วยซ้ำจริงๆมันกลับกระปัดกันคนมุมมองของคนคิดว่าโอ้ยชัยวัฒน์มันยิ่งใหญ่มัน มันเหมือนเจ้าพ่ออะไรเงี้ย ผมถามว่าคนที่เขากลัวผมเนี่ยเขากลัวเพราะผมเป็นคนดี
ครับ
เขากลัวผมเพราะว่าผมเป็นคนที่มีสัจจะ
ครับ
อันไหนได้อันไหนได้อันไหนไม่ได้คือไม่ได้
ครับ
และสิ่งที่ผมเป็นทุกตัวตัวผมทุกวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมมีศรัทธาของตัวเอง
ครับ
ผมเข้าใจตัวผม และผมก็เข้าใจคนที่กำลังจะคุยกับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเข้าใจคนอื่นมันดีกว่าที่คนอื่นไม่ต้องมาเข้าใจผม และขอให้เป็นบทเรียนในเรื่องของการรักษาอนุรักษ์ป่าและสัตว์ป่าผมเรียนเลยว่า ทุกวันนี้ผมยังยัง ยังตื่นมายังยังยังเข้าใจตัวเองผิดอยู่
ครับ
ยังคิดว่าตัวเองรับราชการ ยังฝันว่าได้รับราชการยังทำงานอะไรประมาณนั้น วันนี้ได้เข้าไปในป่าหน่อยไปทำเห็นสิ่งต่างๆได้รักษาต้นไม้ผมก็รู้สึกชื่นใจแค่นั้นเอง
มันอยู่ในสายเลือด
ผมว่ามันมัน
มันเป็นชีวิตท่านเลย
มันเห็นแล้วมันต้นไม้มันยืนต้องตายอ่ะมันมันแล้วมันต้องตายอ่ะ
ครับ
ทั้งทั้งที่เราไม่มีโอกาสที่จะปกป้องแล้วเอาละสิ่งไหนที่มันยังมีอยู่ช่วยรักษาได้เราก็ทำ
มีสายน้ำทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแดดลม ห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่ง
ณที่แห่งนี้เคยมีแรงคอยเฝ้าจับจ้องมองผู้คนล้มหาย
ผู้เดินทางร้อนแรงสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ
มีสายน้ำทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแดดลม
เพราะนับจากนี้ ตรงเส้นขอบฟ้า จะมีสายรุ้งทอง ให้คนไทย มีรอยยิ้ม มีความสุข ทุกๆวันทุกๆวัน